ซื้อหวยก็บ่ถูก สตางค์ก็บ่มี อยากกิ๋นข้าว ขอตังค์เมียไปซื้อข้าวซื้อของกิ๋น เมียจ่ม จกหื้อนี่ 300 บอกหื้อลุงว่า เออ ไปเต๊อะ ไปซื้อหยังมากิ๋นเนี่ย รำคาญไอ้โล บอกว่า 300 เนี่ย หื้อซื้อหื้อมันกุ้มกิ๋นหลายๆ วัน โอ้โธ่ แล้วลุงจะไปซื้อหยังมากิ๋นหื้อมันกุ้มหลายๆ วันเนี่ย ไปกาดก่อน ไปผ่อหยังมากิ๋นก่อน อยากข้าวก็อยาก เมียก็จ่ม ก้ายโธ่ 300 ใจ๊หื้อเป๋นประโยชน์ แฟนน้อย มีนี่แหม 5 บาท <laughs> เฮาตึงบอกมันว่าเฮามีตังค์นี่แหม 5 บาท เป๋น 305 บาท พอจะได้หยังมากิ๋นเนาะ ลุงซื้อทุเรียนมาแก่นครับ นี่ครับ เอฟซีครับ แก่นน้อยเดียวหู 300 ป๋ายก่อนนะครับ แก่นนี่ 300 ป๋ายก่อน จะไปซื้อเห็ดถอบ เห็ดถอบก็แปง อะหยังก็แปงครับ ของกิ๋นบ้านเฮาบ่าเดี่ยวนี้ ของป่านี่แปงขนาด ขนาดแมงมันกิโลจะเป๋น 2,000 อันนี้ทุเรียนแก่นมะเอี้ยะครับ 300 ป๋าย แล้วก็ช่วงก่อนได้ข่าวว่าทุเรียนขาดตลาดนะครับ ใผตี้มีสวนทุเรียนนี่ ปะโธ่ รวยนะครับเน่อ ลุงจะโบ๊ะกิ๋น แต่ลุงจะกิ๋นอย่างประหยัดครับ ต๋ามราคาตี้มันแปงก็ต้องกิ๋นอย่างประหยัด เฮามาผ่อกั๋นครับ บ่ใจ้ลาบจิ๊นครับ อันนี้คือก๋านโบ๊ะทุเรียนครับ ออกหนามมัน แต่โบ๊ะทุเรียนอย่างลุงนี่บ่เหมือนใผเด้อ อันนี้คือสูตรของลุง ทุเรียนแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับ แวบ โอ้โต นี่ครับ แก่น 300 ป๋ายครับ โบ๊ะทุเรียนก็บ่จ้างนี่ ไปเป๋นป้อก๊าทุเรียนนี่บ่ได้อะ อะไร นี่ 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 พอแล้วครับ แก่น 300 ป๋าย เรียบร้อย นี่ครับ มาเด้อ มาเด้อ มากิ๋นตวยกั๋นครับ บางคนเปิ้นก็มัก มักขนาด อย่างลุงนี่มักขนาด บางคนก็บ่มักนะครับ บางคนก็ว่ามันเหม็นนี่นะ <laughs> ลำเนาะ เหม็นตะใด อย่างลุงบอกครับ แก่น 300 ป๋ายจะต้องกิ๋นอย่างประหยัด แก่นนึ่งจะหื้อกิ๋นได้กุ้มเมินหลายๆ วัน ก็ต้องกิ๋นกับข้าวครับ กิ๋นกับข้าว ยวงนึ่งนี่ได้กับข้าวได้หลายกำอยู่ ทุเรียนแก่นนึ่งหื้อมันกิ๋นได้สัก 5 วันบ่ มันถึงจะคุ้ม กิ๋นข้าวกับทุเรียนครับ หอม หอม หอมลำ กิ๋นอี้แควนน้อย มันประหยัด มันกุ้มเงินดี ของแปงด้วยเนาะ ใผมีสวนทุเรียนนี่รวยครับรวยนะครับ ทุเรียนมันแปง ลำไยของลุงนี่ปลูกไว้นี่เป๋นเรื่องแล้วปี๋นี้ ฝนบ่ตก ฮ้อนก็ฮ้อนนะครับ หล่นไปติ๊กๆ ได้แล้วครับ ไปจะล่มปลูกทุเรียนดีกว่าเนาะ กับข้าวนึ่งเนี่ย นี่ก็อิ่มแล้วนะครับ อันเดียวก็อิ่มแล้วนะ กับข้าวนึ่งได้จะหลายกำครับ ใผใค่อยากพ่อง ใผมักพ่อง เดี๋ยวลุงกิ๋นเผื่อเน่อ ลุงกิ๋นเผื่อเอฟซีครับ นะครับ ทุเรียนแปรรูปได้หลายอย่างเนาะ บางคนเปิ้นก็เอาไปแป๋งขนมนะครับ ทุเรียนดิบทอดกรอบ เอาไปแป๋งข้าวมันทุเรียน เอาไปแป๋งไอ้ขนมกิ๋นทุเรียนหลายๆ อย่างนะครับ บ่ต้องไปแป๋งข้าวมันนี่มันเสียเวลาครับ แป๋งข้าวมัน มันจะมีน้ำกะทิแหมอะ กิ๋นนักก็บ่ดีครับ จะอ้วน ห้ามกิ๋นกับเหล้ากับเบียร์ ห้ามกิ๋นกับเครื่องดื่มนะครับ ของกิ๋นลำมีตี้คนมัก มักใผมักมันครับ มาเน่อ ข้าวนึ่ง กิ๋นตวยกั๋นครับ อันนี้นะครับ เอาไว้กิ๋นวันพูก อันนี้ไว้กิ๋นวันฮือ อันนี้ไว้กิ๋นวันถัดไป อันนี้ไว้กิ๋นแหมวัน หนึ่ง สอง สาม ได้ 4 วัน ได้ 5 วันนะครับ ทุเรียนกั๋นกิ๋นได้ 5 วัน ขอบคุณเอฟซีตี้เคารพรักทุกท่านครับ มาฮับชมคลิปลุงขี้เมากิ๋นทุเรียนครับ กิ๋นอย่างประหยัด กิ๋นอย่างคนขี้จิ๊ <laughs> ขี้จิ๊อย่างอี้ มันเป๋นหยังครับ จิ๊กับตั๋วเก่าครับ เนาะ ขอบคุณนะครับ